สองทุ่มกว่าแล้วล่ะครับ กินข้าวแลงแล้วก็เลยมาหาส่องเบิ่งปูครับ ปูนา น้ำขอด น้ำเพิ่นลดลง เป่งออกจากข้าว เลยมาเลาะเบิ่งปู หาได้ลาบได้ป่นครับ ไร่เบิ่งหั้น ขุดฝังไว้ดักปลาครับ แต่ว่าน้ำเป่งออกแล้ว ปลาเพิ่นก็เลยเริ่มสิหมดแล้ว ก็สิได้รื้อเอาไปไว้ครับ เพราะว่าข้าวก็สิได้เกี่ยวแล้ว ได้กะปูห้าหกตัว ปูน้อยกับปูใหญ่แหน่ผสมกัน พอได้ตื่มกัน พอได้อย่างขี้ร้ายก็สิบ่ได้ป่นอยู่บ่ครับ มื้อแลงแลงนี้ก็พาพี่น้องมาหาส่องเบิ่งกะปูครับ ตามท้องไร่ท้องนาเรานั่นล่ะ พอได้ป่นได้ลาบ หอยโข่งครับ หอยโข่งนะ หอยโข่งแต่เกิดมาก็เห็นโลดครับ ได้กินโลด ได้ต้ม ต้มแต่หอยโข่งนี่แต่เป็นเด็กน้อย ยามนี้ ยามฝนตกฟ้าใหม่มันจั่งพลอย หอยโข่งนะ เริ่มสิหายากแล้ว เกษตรใหม่ สมัยใหม่ซุมื้อนี้เพิ่นใช้สารเคมีเลย เริ่มสิบ่ค่อยมีแล้วที่หอยโข่ง มี มีก็มีหอยเชอรี่เลี้ยง ส่วนมากหอยโข่งเลาะแถวนี้สิเริ่มหายากแล้ว มีก็มีเลาะอ่าวนา แต่พ่อแต่แม่ผม น้าอ้ายน้าน้องก็อยู่อ่าวเดียวกันเป็นเลิงๆ มันก็พอมีว่าหอยโข่งได้จับได้เฮ็ดอาหารได้หยังอยู่ครับ แต่ว่าส่วนมากก็สิหายาก กะปูเพิ่นก็สิอยู่นำ นำในน้ำ ลางตัวก็อยู่ในน้ำนี่ต้องตาดีครับ ต้อง ต้องประสบการณ์ไหวพริบ ปูเพิ่นแล่นเร็ว คันบ่มีประสบการณ์มาไต่สุ่มสี่สุ่มห้าก็สิบ่เห็น บ่ต้องสังเกต บักหอยโข่งเบิ่งแหน่ นกเพิ่นเอาขึ้นมากิน นกมาใหม่ นกตัวใหญ่ใหญ่ฉกยาวยาวไปครับ ไปจกบักหอยขึ้นมากินก็สิหลาย จิบแล้วก็จิบบัด นี่ล่ะก็เลยเริ่มหายากจักหน่อย หอยโข่งมันสิไปช้าช้า แต่กี้นกเพิ่นกินบ่ได้ มันบ่มีนกใหญ่ เดี๋ยวนี้เริ่มมีนกใหญ่แล้ว ขาวขาว นกอิหยังบุ นกใหญ่ เลาะแถวนี้คนก็บ่ เป็นอาหารของ เพิ่นว่ามันกุย ก็ใช้เวลาโดนเติบนะครับ เก็บไปเรื่อยๆ ค่อยเก็บอยู่ครับ อาจจะพอกินแล้วล่ะครับ สิอวยเมื่ออาบน้ำอาบไหน แล้วคาบอยู่ครับ ได้ลาบอยู่หรอก เบิ่งทรง อำลาพาจากพี่น้องเลยครับ มีความสุขทุกผู้ทุกคน นอนหลับฝันดีครับ